สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รีวิวบันเทิงทูไนท์นะคะคืนนี้อยู่กับลูกแก้วกรกมลค่ะเริ่มต้นข่าวแรกค่ะพวกเราไปร่วมแสดงความยินดีกันเลยดีกว่ากับผู้จัดคนเก่งนะคะพี่เจ็ท ณัฐพงศ์นั่นเองล่าสุดก็ควงแขนแฟนสาวน้องแพทตี้นะคะจดทะเบียนสมรสอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังคบหาดูใจกันมานานกว่า 6 ปีค่ะจนคุกเข่าขอแต่งงานกันไปเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมาคู่ของผู้จัดพี่เจท ณัฐพงศ์นะคะกับแฟนสาวน้องแพตตี้พิมพาพรค่ะก็ถือฤกษ์ดีวันที่ 18 มีนาคมเชิญนายทะเบียนนะคะมาทำการจดทะเบียนสมรสที่บ้านในบรรยากาศเรียบง่ายแล้วก็อบอุ่นมากๆเลยค่ะมีเพียงคนในครอบครัวร่วมเป็นสักขีพยานนะคะซึ่งทั้งคู่ได้โพสต์รูปค่ะขณะถือทะเบียนสมรสลงในอินสตาแกรมนะคะพร้อมแคปชั่นสุดหวานอย่างพี่เจษเนี่ยบอกว่าสถานะ ขออภัยค่ะพี่เจษบอกว่าเปลี่ยนสถานะแล้วครับไม่โสดแล้วมีเมียแล้วครับขณะที่น้องแพตตี้นะคะก็โพสต์ว่าไม่เป็นแฟนกันแล้วนะตอนนี้เป็นคุณสามีแล้วค่ะสำหรับพิธีมงคลสมรสของทั้งคู่นะคะจะจัดขึ้นในเดือนสิงหาคมนี้ค่ะรีวิวบันเทิงทูไนท์ก็ขอร่วมแสดงความยินดีด้วยนะคะ และมาต่อกันที่เรื่องราวดราม่าของดีเจภูมิค่ะคนนี้ก็เกิดดราม่าขึ้นบ่อยมากเลยนะคะล่าสุดมีการโพสต์คลิปปิ้งปลาค่ะซึ่งเป็นปลาหมอเนี่ยดิ้นกระเดี่ยวอยู่บนเตาเลยนะคะหลายคนก็คิดว่าเป็นการทรมานสัตว์ค่ะ โดนดราม่าอีกแล้วนะคะดีเจภูมิค่ะโพสต์คลิปขณะทำเมนูปลาหมอปิ้งซึ่งจากคลิปเนี่ยจะเห็นว่าปลาหมอสดมากน้องยังดิ้นอยู่เลยนะคะซึ่งถ้าย้อนกลับไปที่ต้นคลิปเนี่ยดีเจภูมิก็ได้พูดชี้แจงเรียบร้อยแล้วนะคะว่าปลาหมอเนี่ยตายก่อนที่ตนจะนำมาทำอาหารแล้ว ภายหลังก็มีหลายคนวิจารณ์ถึงคลิปนี้ค่ะบางคนเนี่ยก็มองว่าควรทำให้ปลาตายก่อนที่จะมาทำอาหารเพราะแบบนี้เหมือนเป็นการทรมานสัตว์แต่ก็มีบางส่วนที่เห็นต่างนะคะพร้อมกับให้ข้อมูลว่าก็อาจจะเป็นไปได้ที่ปลาอาจจะตายแล้วแต่ว่าอาจจะมีเซลล์ที่ยังตายไม่สนิทเลยทำให้เกิดการแบบกระตุกดิ้นแบบนี้นะคะแล้วก็มีการเอาไปเปรียบเทียบนะกับประเทศอื่นค่ะเช่นการกินปลาแบบสดๆอย่างเกาหลีหรือว่าญี่ปุ่นที่นิยมกินกันแบบซาซิมินะคะที่มีการแล่ให้เห็นกันแบบทั้งเป็นเลยอะไรอย่างนี้แต่จากดราม่าที่เกิดขึ้นค่ะก็มีแฟนคลับจำนวนไม่น้อยเข้าไปให้กำลังใจดีเจภูมินะคะที่ไม่ว่าจะทำอะไรก็โดนกระแสดราม่ามาตลอดซึ่งดีเจภูมิเองก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะแล้วก็พร้อมกับตอบกลับสั้นๆว่าโลกเนี่ยมันละเอียดอ่อนค่ะ และมาต่อกันที่เรื่องราวของพี่มะเดี่ยวชูเกียรติค่ะคุณผู้ชมขาได้เผยเหตุผลนะคะของการที่งดรับฟู้ดซัพพอร์ตจากเหล่า FC ทั้งหลายค่ะโดยบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเคยถูกแฟนคลับรายหนึ่งนะคะนำชื่อบริษัทไปแอบอ้างรับบริจาคเงินจากฟู้ดซัพพอร์ตนั่นเองค่ะ จากกรณีที่มีแฟนคลับของศิลปินรายหนึ่งนะคะได้โพสต์ว่ามีกองถ่ายโดนตัดงบอาหารเลยทำให้ต้องอาศัย food support จากแฟนคลับก่อนจะเปิดรับบริจาคจากแฟนคลับคนอื่นๆเพื่อระดมทุนมาทำ food support ด้วยกันค่ะจนทำให้สตูดิโอคำม่วนนะคะผู้รับผิดชอบกองถ่ายของดารารายดังกล่าวเนี่ยพร้อมด้วยบริษัทในเครือต้องมีการออกแถลงการงดรับการสนับสนุนทางด้านอาหารทุกกรณีเลยค่ะ โดยหนังสือชี้แจงนะคะว่าเรื่องดังกล่าวไม่เป็นความจริงค่ะและขอยืนยันว่าการเปิดรับบริจาคเพื่อนำมาสนับสนุนกองถ่ายของบริษัทนั้นเนี่ยไม่ได้ดำเนินการโดยบริษัทซึ่งทางบริษัทจะไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นและขอขอบคุณทุกน้ำใจของแฟนคลับแต่ขออภัยที่ไม่สามารถรับความหวังดีในรูปแบบดังกล่าวได้อีกต่อไปค่ะ ขณะเดียวกันพี่มะเดี่ยวชูเกียรติผู้กำกับชื่อดังนะคะก็ได้แชร์โพสต์หนังสือฉบับนี้ค่ะพร้อมอธิบายเพิ่มเติมว่ามีแฟนคลับของนักแสดงคนหนึ่งเนี่ยอยากเข้ามาในกองถ่ายมากจึงพยายามแฝงตัวเข้ามาทั้งในรูปของนักแสดงเอ็กซ์ตร้าบ้างแหละมาทำ food support บ้างแหละจนล่าสุดก็สร้างเรื่องว่ากองถ่ายไม่มีงบด้านอาหารเลยมีการขอเปิดรับบริจาคซึ่งเรื่องนี้ทำให้ภาพลักษณ์ของบริษัทเสียหายนะคะเลยมีความจำเป็นต้องชี้แจงและประกาศปิดรับ food support ทุกกรณีเลยค่ะ และมาต่อกันที่ข่าวของคุณแม่สุดแซ่บนะคะมีเรื่องราวให้เครียดกันอีกแล้วค่ะคุณใหม่สุคนธวานั่นเองเธอบอกว่าเริ่มไม่ขำแล้วนะคะหลังจากที่ถูกคอมเมนต์ว่าลูกเนี่ยหน้าตาไม่เหมือนคุณพ่อค่ะ ก็ช่างเม้นกันนะคะอ่ะเป็นคุณแม่สาย strong ที่ไม่ว่าจะโดนชาวเน็ตคอมเมนต์อย่างไรเนี่ยคุณแม่ใหม่สุคนธวาก็จะมาตอบกลับเพื่อปกป้องลูกชายน้องชินะอยู่เสมอค่ะล่าสุดมีชาวเน็ตเข้าไปคอมเมนต์แซวว่าทำไมลูกชายหน้าตาไม่เหมือนพ่อเลยพ่อคือพี่ต้นจริงหรือเปล่าเนี่ยแต่คุณใหม่ก็ไม่ขำด้วยนะคะพร้อมขอชี้แจงครั้งเดียวว่าตอนแรกที่ได้ยินก็ขำๆแต่หลังๆเนี่ยขำไม่ออกเพราะพูดกันเยอะแล้วก็บ่อยจนเธอรู้สึกไม่ดีและเธอก็ได้คิดแทนลูกว่าถ้าลูกโตขึ้นเนี่ยเราได้เห็นข้อความพวกนี้ลูกจะมองแม่ยังไงและสามีก็อาจจะรู้สึกแย่จากคนที่ไว้ใจกันวันหนึ่งอาจจะหวาดระแวงแล้วก็ทะเลาะกันก็ได้ซึ่งโชคดีที่เธอและสามีเชื่อใจกันมากพอค่ะเลยขอวอนฝากถึงทุกคนนะคะว่าอยากให้หยุดการคอมเมนต์ในลักษณะแบบนี้ดีกว่านะคะ และปิดท้ายกันที่ดราม่าแซ่บๆของบันเทิงต่างประเทศนะคะของอดีตคู่รักคู่นี้แองเจลินา โจลีและก็แบรด พิตต์นั่นเองหลังจากเลิกลากันก็มีการงัดหลักฐานต่างๆเนี่ยมาสู้คดีกันยกใหญ่เลยค่ะ จากตำนานรักนะคะของ Mr. and Mrs. Smith ค่ะคู่รักระดับโลกอย่างแองเจลินา โจลีและก็แบรด พิตต์ที่พบรักกันในกองถ่ายจนตกลงปลงใจแต่งงานมีลูกด้วยกันนะคะรวมทั้งรับเลี้ยงบุตรบุญธรรมอีกหลายคนก่อนจะแยกทางกันแบบช็อกโลกเลยทีเดียวพร้อมกับข่าวดราม่าตามมาอีกหลายระลอกเลยค่ะเรียกว่าต่างฝ่ายต่างออกมาแฉวีรกรรมของอีกฝ่ายเพียบเลยล่าสุดนิตยสาร Us Weekly ค่ะได้ลงเนื้อหาว่าแองเจลิน่าเนี่ยมีหลักฐานเด็ดพร้อมจะสนับสนุนข้อกล่าวหาว่าแบรด พิตต์มีพฤติกรรมกระทำความรุนแรงภายในครอบครัวและพร้อมที่จะยื่นหลักฐานนี้ในการพิจารณาคดีหย่าร้างของเธอกับแบรด พิตต์ที่กำลังจะมาถึงด้วยค่ะ โดยระบุว่าในหมายฟ้องเมื่อวันที่ 12 มีนาคมที่ผ่านมาแองเจลิน่าเนี่ยยินดีที่จะให้การเป็นพยานเกี่ยวกับข้อกล่าวหาเรื่องการล่วงละเมิดทำร้ายเธอและลูกๆอีก 6 คนของแบรด พิตต์อย่างไรก็ตามนะคะในหมายฟ้องไม่ได้ระบุรายละเอียดเรื่องการกระทำรุนแรงว่ามีลักษณะเช่นไรค่ะซึ่งแหล่งข่าวใกล้ชิดกับแบรด พิตต์เนี่ยก็ได้ออกมาปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมดนะคะโดยตอบโต้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยแองเจลิน่าอ้างข้อกล่าวหามามากมายและใช้ลูกเป็นเครื่องมือหลายอย่างได้รับการพิสูจน์แล้วว่าไม่จริงและการที่มีเอกสารทางศาลรั่วไหลแบบนี้ก็น่าจะเป็นฝีมือทนายความซึ่งเป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้องค่ะไม่ว่ามหากาพย์นี้จะจบลงอย่างไรนะคะเชื่อว่าแฟนๆทั่วโลกเนี่ยต่างรอคอยข่าวดีและหวังว่าทั้งคู่จะสามารถตกลงกันได้ด้วยดีนะคะ ช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่ค่ะช่วงหน้าสายคอสเพลย์ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะเพราะว่าเรามีตัวท็อปของสายนี้มาฝากกันค่ะจะมาเชิญชวนคุณผู้ชมนะคะในงานใหญ่ของชาวคอสเพลย์เลยจะเป็นงานอะไรรายละเอียดจะเป็นยังไงช่วงหน้ากลับมาติดตามกันนะคะ
Tonight.
Guy Laroche.
ซิมมือถือใหม่ ยาเทียบผีเฟ้งโต้จิน นำเข้าและจัดจำหน่ายโดยเวชพงศ์โอสถ
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรีวิวบันเทิงทูไนท์นะคะผู้ชมค่ะเบรกนี้เนี่ยนะคะบอกเลยว่าเอาใจสายคอสเพลย์โดยเฉพาะเลยค่ะเพราะว่าวันนี้นะคะเรามีนักคอสเพลย์2ท่านที่ต้องบอกว่าโด่งดังมากๆในวงการคอสเพลย์เลยจะมาเชิญชวนให้ไปงานงานหนึ่งที่ชาวคอสเพลย์ห้ามพลาดเด็ดขาดขอต้อนรับทั้งสองท่านเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ให้แนะนำตัวเองกันเลยดีกว่าเอาทั้งชื่อจริงด้วยแล้วก็ชื่อในวงการคอสเพลย์ด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อรุจิภาดิตพรหมนะคะ ชื่อในวงการชื่อแจสเปอร์ซีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพันนิดาภูพนาค่ะ ชื่อในวงการชื่อไลท์ค่ะ
ซึ่งแต่ละคนเนี่ยมีผลงานในการคอสเพลย์อะไรมาบ้างคะที่โด่งดัง
ถ้าเป็นในส่วนตัวของเซ่ขออนุญาตเรียกตัวเองว่าเซ่แล้วกันนะคะ
น้องเซ
ชื่อเล่นนะคะก็ของเซ่เป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่ง
่ค่ะ
World Cosplay Summit 2018 ที่ประเทศญี่ปุ่น แล้วก็คว้ารางวัลที่ 3 จาก 36 ประเทศทั่วโลกค่ะ
สุดยอดมาก ค่ะ
ของไลท์เองก็ถ้าผลงานล่าสุดนะคะ ได้ไปประกวดที่ประเทศสิงคโปร์ค่ะงาน AFA ค่ะ ได้รางวัลเป็นที่ 3 ค่ะ
นี่มีรางวัลการันตีทั้งคู่เลยก็ว่าได้ถามถึงชื่อหน่อยเมื่อกี้ที่ให้แนะนำไปว่าเป็นชื่อของตัวเองจริงๆกับชื่อในวงการชื่อในวงการคอสเพลย์นี่มีที่มาที่ไปไงคะ ของแต่ละคน
เขินเลยนะเนี่ยบอกตอนนั้นตั้งแต่สมัยเราเริ่มคอสเพลย์สมัยเด็กๆตอนนั้นเราอยู่มต้น
ค่ะ อืม
ตอนนี้เรามปลาย <laughs>
โอ้ได้สิโอเค <laughs> อ่ะเป็นไงคะ
ล้อเล่นนะคะตอนนั้นจริงๆชอบอ่านการ์ตูนมากเลยอย่างนี้เราก็แบบไปเป็นคนชอบเรื่องภาษาอังกฤษด้วยอะไรอย่างนี้ก็เลยไปเปิดหาความหมายต่างๆนานาแล้วก็ตั้ง
ค่ะ อืม
จริงๆชื่อแจสเปอร์เนี่ยมาจากหินสีแดงอะค่ะที่เป็นปะการังอะไรอย่างเงี้ยอยากจะแบบตอนนั้นชอบการ์ตูนที่เกี่ยวกับใต้ทะเล
อืม อืม อ่า
ไปเรื่อยรักธรรมชาติอะไรแบบนี้
อ๋อ
พูดละเขินจังเลย
โอ้ยได้อยู่
<laughs> โยนไปที่น้องไลท์ดีกว่า
โอเคอันน้องไลท์ค่ะที่มา
<laughs> เขินเขินเหมือนกันนะเนี่ย
ค่ะ
คือชื่อไลท์เนี่ยมาจากตัวละครตัวหนึ่งค่ะที่ไลท์ชอบมาจากเกมที่ชื่อว่า Final Fantasy
ค่ะ
ตัวละครนี้ชื่อว่า Lightning ค่ะ ใช่แล้วก็เลยตัดคำว่า
Lightning
Light คำว่านิ่งออกให้เหลือคำว่าไลท์แล้วก็ให้เราแบบมีความแบบความตั้งใจมีความเก่งมีความพยายามเหมือน
อ๋อ
character ตัวนั้นนะ
นี่อะได้ทราบที่มาที่ไปของชื่อในวงการกันเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วที่แต่งมาในวันนี้ล่ะ
<laughs>
เราแต่งเป็นใครกันมาบ้างเอ่ย
อันนี้แต่งจากเกม Fate Grand Order นะคะเป็นเกมมือถือนะคะแต่งเป็นโฮคุไซค่ะเป็นตัวละครในเกมค่ะ
ค่ะ อืม เป็นตัวละครในเกมนะคะ
ใช่ค่ะ
น้องไรล่ะคะ
ก็ตัวไลท์แต่งเป็นน้องคลีค่ะจากเกม
ค่ะ
Genshin Impact ค่ะ
อ๋อซึ่งในเกมนี้เขาดุกดิกอย่างนี้ไหมคะแล้ว
ใช
ก็ต้องดุก่ดิกดุกดิกประมาณนี้ใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ค่ะ <laughs>
ได้ยินว่าแต่ละท่านเนี่ยมีชื่อเสียงมากๆทุกคนรู้จักกันเลยซึ่งอธิบายให้คุณผู้ชมได้ฟังกันหน่อยดีกว่าว่าใครที่ไม่ได้เป็นสายคอสเพลย์เนี่ยว่าการแต่งคอสเพลย์แบบนี้คืออะไร
จริงๆคอสเพลย์เนี่ยนะคะมาจาก costume บวก play เนาะก็เป็นการเล่นเกี่ยวกับเสื้อผ้าแต่งตัวเป็นตัวละครที่เราชอบไม่ว่าจะเป็นจากการ์ตูนหรือว่าจากเกมอะไรแบบนี้ค่ะถ้าเกิดเราชอบตัวละครนั้นๆอยากที่จะเปลี่ยนตัวเองเป็นตัวละครนั้นๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็สามารถแต่งตัวละครที่เราชอบได้เลยค่ะ
อืม อืม ค่ะแล้วจุดเริ่มต้นจากการที่เข้ามาสู่วงการเนี้ย คืออะไรเอ่ยอาถามน้องไลท์
ก็ถ้าของตัวไลท์เองนะจุดเริ่มต้นการคอสเพลย์มาจากที่ไลท์ชอบเล่นเกมเกมหนึ่งแล้วรู้สึกว่า
อืม
ชุดตัวละครตัวนั้นมันสวยมากมันน่ารักมากมัน
น่ารัก ฉันอยากใส่เองอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่อยากใส่ลองอยากใส่บ้างก็เลยแบบเริ่มต้นแต่งตัวคอสเพลย์ตามตัวการ์ตูนตัวนั้นค่ะ
อืมค่ะ
ของเซ่เองก็จะเป็นตอนเด็กๆเป็นกลุ่มคนที่ชอบอ่านการ์ตูนในชมรมโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยก็
ตัวน้อง อื ม
ชวนกันว่าเราลองมาแต่งตัวเลียนแบบตัวละครในการ์ตูนกันดูไหมตอนนั้นยังไม่รู้จักคำว่าคอสเพลย์นะคะก็คือทดลองเฉยๆว่าเฮ้ยถ้าเราได้แต่งเป็นตัวละครที่เราชอบในการ์ตูนเนี่ยจะเป็นยังไงแล้วก็ลองแต่งกับเพื่อนก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำแล้วสนุกดีได้ไป
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ร่วมกิจกรรมกับเพื่อนมีอะไรที่ชอบทำร่วมกันอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ยิ่งทำก็ยิ่งอินกันเลยแบบนี้แล้วคนในครอบครัวล่ะคะจากที่เราแบบทำเล่นๆชื่นชอบจนไปยิ่งใหญ่มีการประกวดเนี่ยให้การสนับสนุนยังไงบ้าง
อื
ตั้งแต่แรกๆเลย
ตอนแรกๆที่บ้านไม่ชอบ
งงไหมงง
ที่บ้านงงที่บ้านคิดว่าเป็นงานอดิเรกที่ค่อนข้าง
ไร้สาระ
ไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่อะไร
อ
<laughs>
อย่างเงี้ยคนทั่วไปจริงๆก็จะค่อนข้างมองว่าเฮ้ยเขาทำไมเขาถึงมาต้องมาแต่งตัวเป็นตัวละครในเกมหรือในการ์ตูนนะอะไรแบบเนี้ยค่ะเขาก็จะไม่ค่อยอินแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราทำสิ่งที่มันมีประโยชน์นะเราได้อะไรหลายๆอย่างจากการที่เรามาคอสเพลย์อะไรเงี้ยเราก็เลยพยายามพิสูจน์ตัวเองให้ที่บ้านเห็นว่าเราถึงเราจะทำกิจกรรมอะไรแบบเนี้ยเราก็
า ค่ะ อืม อืม
ประสบความสำเร็จในชีวิตได้โดยที่ไม่ได้มีอะไรเสียหายแล้วก็มีการใช้ความคิดสร้างสรรค์ในกิจกรรมที่เราชอบด้วยค่ะ
อา อืม ค่ะน้องไนท์ล่ะคะ
ใช่แบบเดียวกันเลยค่ะเพราะว่าตอนแรกก็
ขี้เกียจตอบดิเขาเล่า
ไม่ใช่ <chuckles> ไม่คือคุณพ่อคุณแม่ตอนแรกเขาก็ไม่ค่อยชอบอะเขา anti มาก
เออ อืม Anti เลยเหรอ
ใช่เขาแบบ
แล้วเราผ่านจุดนั้นมาได้ยังไงอะแอบ
ไม่ ก็ช่วงแรกๆก็แอบเหมือนกันค่ะแต่เหมือนหลังๆก็ให้เขาเห็นว่ากิจกรรมที่เราทำอะคือมันสามารถสร้างประโยชน์แล้วก็สร้างรายได้ให้กับเราด้วยก็ทำให้เขาเห็นว่าเราสามารถอะอยู่ในจุดๆนี้ได้โดยที่ไม่เดือดร้อนแล้วก็ไม่สร้างปัญหาให้ใคร <chuckles>
อ๋อ ค่ะ อืม อ๋อต่อสู้กันมาเยอะเหมือนกันแต่ว่าการที่เราทำอะไรที่เราแบบเชื่อมั่นแล้วก็รักจริงๆก็จะส่งผลอย่างงี้นี่เองนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วชุดจ้ะอย่างที่ได้เห็นกันอลังการงานสร้างไม่ได้มาง่ายๆเลยนะคะเป็นไงคะการทำชุดแต่ละชุดกว่าจะเกิดขึ้นมาได้สำเร็จเนี่ยเป็นไงบ้าง
โอ้โฮ จริงๆมันก็ค่อนข้างยากเลยนะคะถ้าเป็นสมัยก่อนอย่างเงี้ยด้วยความที่แต่ก่อนเนี้ยคนยังไม่รู้จักคอสเพลย์เงี้ยสมมุติว่าเราจะไปจ้างช่างตัดชุดเงี้ยเราบอกว่าไปตัดชุดคอสเพลย์ช่างก็เกาหัว
ค่ะ อืม ค่ะ งงเลยอะไรจ๊ะหนู
อะไรคอสเพลย์อะไรเงี้ยเราต้องค่อยๆอธิบายเขาว่าอันเนี้ยคือชุดคอสเพลย์นะก็คือแต่งตามแบบนี้อย่างนี้นะทำรายละเอียดตามนี้หรือว่าบางทีเนี่ยเราก็ศึกษาที่จะตัดชุดด้วยตัวเองทำชุดเองด้วยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ ทำเองเลยจะได้ถูกใจเราแบบนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอย่างถ้าเป็นชุดประกวดหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ต้องทำเองทั้งหมดค่ะเพราะกติกาประกวดส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะระบุให้ผู้เข้าประกวดเนี่ยต้องทำชุดด้วยตัวเอง
อ๋อ อืม
ทั้งหมดอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ใช่
คืออยู่ดีๆเราชอบเฉยๆเราอยากมีชุดหลังๆมากติกามาอย่างงี้ก็คือต้องเย็บพงเย็บผ้าทำเป็นเลยอย่างงี้เหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้โฮไปฝึกยังไงอะคะ
ก็คือเริ่มตั้งแต่ทำชุดเองคือถ้าเป็นสมัยก่อนก็จะเริ่มจากการไปแกะ pattern ชุดอะไรแบบเนี้ยแต่พอหืลังๆงานยุ่งอาจจะมีไปจ้างช่างบ้างแบบว่าคุณพี่คะ
อ ม อา
มีชุดแบบนะคะแล้วก็ทำพอทำจัดให้หน่อยแล้วทำมาเป็นโครงเดี๋ยวหนูเอาไป
ค่ะจัดให้หน่อย อืม
modify ต่อเองอะไรอย่างเงี้ยหรือถ้าเป็นพวก
ค่ะ
prop อาวุธหรืออย่างเป็นแบบเป็นชุดเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็บางทีก็ทำเองด้วยอะไรอย่างงี้
ค่ะ อืมทำเราความอินเราก็จะรู้ว่าอยากได้อะไรอะเนาะ
ใช่
ใช่
เราจะรู้สึกถึงความลำบากกว่าจะได้มาแต่ละชุด
ทำเองมันก็แบบ
ใช่ค่ะ
<laughs> ความพยายา
มันยากเหลือเกิน
ใช่
ใช่
มอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะ
แล้ว
ถามถึงความรู้สึกของทั้งสองคนดีกว่าว่าพอได้เข้าวงการเนี้ยความสุขของการได้แต่งคอสเพลย์คืออะไร
ให้น้องไลท์ตอบก่อนเดี๋ยวพี่ตอบแล้วน้องไลท์ไม่ได้ตอบแย่ง
อ้าวเดี๋ยว
เออ
ตอบหมด
ก๊อปเหรอ <laughs> นี่จะก๊อปเหร้อ
<laughs> ไม่ได ไม่ได้
ก็ความสุขในการคอสเพลย์ของอะไรก็อย่างแรกก็คือเราสามารถเป็นตัวละครที่เราชอบแล้วเรารักค่ะเราก็อยากให้ตัวละครนั้นน่ะมีชีวิตจริงขึ้นมาในโลกนี้อะไรอย่างเงี้ย
อาจจะให้พูดทั้งสองคนเลยอะน้องไลท์ก่อน อืม ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือความสุขในการคอสเพลย์เนี่ยมันทำให้เราได้ฝึก skill การทำชุดการทำวิกทำอะไรต่างๆเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แล้วบางทีเนี่ยความสามารถของเราอ่ะมันอาจจะไม่สามารถทำได้ทุกอย่างอย่างที่เราอยากจะทำเราก็จะต้องไปอาศัยความช่วยเหลือจากเพื่อน
อืม
ซึ่งจุดนี้เราก็จะมีเพื่อนเพิ่มขึ้นที่จะคอยแลกเปลี่ยนืข้อมูลกันเวลาที่เราจะต้องการอะไรหรือว่าเราทำอะไรไม่เป็นเงี้ยค่ะ
อ ม ค่ะนี่เห็นไหม
ตอบดีมากเลย
คอสเพลย์ได้อะไรมากมายเลยซึ่งเราคิดเหมือนกันกับน้องถูกต้องไหมคะ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ได้ฝากถึงงานที่ชาวคอสเพลย์ห้ามพลาดกันหน่อยดีกว่าอะ
ใช่แล้วถูกต้องนะคะมาจริง ก็ สบตากันไม่ใช่ <laughs> ใครตอบดีก็วันที่ 21 นี้นะคะ ก็วันอาทิตย์นี้แล้ว
ค่ะ
ใช่
ใช่ไหมก็จะมีงาน
อืม
MARUYA X Superfan Streaming Festival นะคะ จัดขึ้นที่โชว์
ค่ะ
DC นะคะ ก็จะมีงานที่รวมคอสเพลเยอร์หลาย ๆ ท่านนะคะ แล้วก็มีนักวาด แล้วก็มีเหล่าไอดอลด้วยนะคะ
อืม
ก็ใครที่ชื่นชอบในกิจกรรมเหล่านี้เนี่ยก็สามารถ
เข้าร่วมได้นะคะสถานที่จัดงานอยู่ที่โชว์ดีซีค่ะ
ใครสนใจก็ห้ามพลาดเลยนะคะเราจะได้ไปพูดคุยแลกเปลี่ยนสร้างความสนุกสนานแล้วก็ได้ประสบการณ์ใหม่ๆกับการแบบ นี่ดูตามภาพนี่แหละค่ะชาวคอสเพลย์นี่ฟินแน่นอนโอ้โหดูแต่ละคนสิคุณผู้ชมห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะย้ำกันอีกทีเนาะวันอาทิตย์นี้นะคะตั้งแต่เวลาเที่ยงถึง15 นาฬิกา17 นาฬิกาเป็นต้นไปเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ขอบพระคุณทั้งสองคนมากเลยที่เก็บมาร่วมรายการกับเรานะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไปร่วมงานกันเยอะๆนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วพวกเรา3คนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ